ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเดินลายเส้นนะคะ ที่เป็นลายในส่วนตัวเสื้อ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวกล้องซูมลงมานิดนึงนะคะ อันนี้คือดินสอเขียนผ้านะคะ แบ่งกลาง ขีดเส้นก่อนนะคะสำหรับมือใหม่เราจะขีดเส้นก่อนนะคะ
มา ยุ่งเลยกับเขาคะเรื่องตัวเองไม่เสร็จเขียนไปเรื่อง
เดี๋ยวตากล้องซูมมาใกล้ๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวไม่เห็นนะคะ พอเราขีดเส้นตรงนี้เสร็จนะคะ เราก็จะ ใช้ด้ายสีแดงนะคะ สีแดง วีนาสีแดงนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ ใช้ปลายเข็ม
ให้คุณตีเซน
นะคะ จุดเริ่มต้นเลย ก็คือตรงมุมนี้นะคะ ปั๊บ ปลายเข็มเสียบเพื่อที่จะให้ ได้ไม่หลุดนะคะ ตรงที่เราทำตรงนี้ทีนี้เราจะทำเป็น เอ่อเดินลายเส้นนะคะ ให้มันเป็นเชิงเทียน อันนี้เป็นรูปฟันปลา นะคะ สำหรับมือใหม่ ถ้าสมมุติว่าช่องว่างตัวนี้เราไม่สม่ำเสมอนะคะ เราก็จะใช้ ตัวนี้ขีดได้ค่ะ ขีดอย่างนี้อย่างนี้ แต่ถ้าเราดู เราทำบ่อยๆ เกิดความชำนาญนะคะ เราก็ กะประมาณ นะคะ อันนี้ปักไหมนะคะ ปักไหม โดยใช้ด้ายวีนัสสีแดง แต่ถ้าเราจะใช้ไหมนะคะ ก็จะค่อนข้างต้นทุนที่แพงนิดนึงนะคะ เราก็จะเดินเส้นอย่างนี้นะคะ จนสุดฝั่งนี้นะคะ ก็จะได้มา เป็นในลักษณะอย่างนี้นะคะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ